คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโรคนะคะนั่นคือโรคเบาจืด หลายคนบอกว่ารู้จักแต่เบาหวานใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วเราพบโรคเบาจืดน้อยกว่าเบาหวานนะแต่ยังไงก็ตามโรคเบาจืดกลับเป็นสัญญาณอันตรายของหลายๆโรคถ้าหากว่าวินิจฉัยล่าช้าอาจจะส่งผลอะไรบ้างวันนี้ติดตามกันค่ะ
มาคุยกับคุณหมอแขกรับเชิญของเราครับขอต้อนรับนายแพทย์เมธีวงศ์สิริสุวรรณครับศัลยแพทย์ที่ปรึกษาสมองและระบบประสาทโรงพยาบาลวิภาวดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะหลายคนรู้จักแต่เบาหวานค่ะแล้วตกลงเบาจืดนี่มันคืออะไรฮะ
สวัสดีครับ เบาจืดจริงๆก็ตรงข้ามกับเบาหวานอันนึงหวานเกิน
อันนี้จืดเกิน
อันนี้ก็จืดเกิน นะฮะ
มันเป็นโรคที่มีมานานแล้วหรือเปล่าครับ
นานแล้วครับมีนานแล้ว
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นที่คุ้นเคย
ไม่เป็นที่รู้จัก
หรือว่าจำนวนคนเป็นไม่ค่อยเยอะหรือยังไง
อ๋อน้อยจนไม่รู้จัก
จำนวนคนที่เป็นเนี่ยน้อยหรือบางคนเป็นแต่ไม่รู้ตัวว่าเป็น
อือฮึ
อืม
อืม
แต่ว่า เรียกว่าความ popular มันน้อยกว่าเบาหวาน
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะเบาหวานเนี่ยเจอได้เยอะกว่าประชากรที่ป่วยจะเยอะกว่าเบาจืดเยอะครับ
งั้นทำความรู้จักกันดีกว่าครับว่าเบาจืดมันคือโรคอะไรส่งผลยังไงต่อร่างกายบ้าง
ค่ะ
คือทั้งเบาหวานเบาจืดเนี่ยจะมีอาการร่วมกัน
อือฮึ
ที่สำคัญเลยก็คือคนไข้หนึ่งก็ปัสสาวะเยอะ
อือฮึ
อ๋อ
ปัสสาวะเยอะอันที่สองก็คือหิวน้ำพอปัสสาวะออกเยอะก็ต้องการน้ำ
อือฮึ ร่างกายขาดน้ำ
ก็จะต้องการน้ำ
อือฮึ
นะแล้วก็ขาดน้ำคนไข้ก็จะมีอาการร่วมอีกอันหนึ่งก็คือเพลีย
อือฮึ
รู้สึกคนที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะในรายที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ แล้วไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวาน
อือฮึ
คนไข้จะมีการเพลียในช่วงแรกบางทีมาหาหมอบอกไม่รู้ว่าเพลียเป็นอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ อืม
ก็หากันอยู่ตั้งนานกระทั่งเป็นเบาหวาน
อือฮึ
นะฮะงั้นอาการร่วมของสองอันนี้ก็คือปัสสาวะที่เยอะ ทานน้ำตาม
อือฮึ
แล้วก็เพลีย
ครับ
คราวนี้ความแตกต่างของมันอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของที่เป็นเบาหวานเนี่ยเบาหวานก็จะมีการเพิ่มเติมเนื่องจากโรคของเบาหวานอย่างเช่น เป็นแผลแล้วไม่หายอย่างที่ตามรูปนะฮะเป็นแผลที่แขนที่ขาแล้วไม่หายนะฮะ
ค่ะ
จะหายช้าหรืออะไรอย่างนี้ถ้า
เป็นหายนะ
อืม
คนเป็นเบาหวาน
ในถ้าตามรูปนี้ส่วนที่เป็นวงกลมเนี่ยเป็นอาการร่วมกัน
อือฮึ
อืมปัสสาวะบ่อย
นะปัสสาวะเยอะนะนั่งโถส้วมบ่อย
ครับ
นะฮะเหนื่อยเพลียง่ายรู้สึกเหนื่อยนะนอนเพลียตลอด
ครับ
หิวน้ำเยอะนะตามรูปมุมล่างส่วนอาการที่เหลือเนี่ยเป็นอาการเด่นของเบาหวาน
ค่ะ อ๋อ
นะเป็นต้นว่า
อืมหิวบ่อย
ถ้า หิวบ่อยเป็นแผลหายช้านะฮะน้ำหนักลด
อือฮึ
อืม
ลงเยอะๆกางเกงหลวมนะครับ
ค่ะ
นะฮะตามัวเนื่องจากเรียกว่าที่เรียกว่าจอประสาทขึ้นตาเบาหวานขึ้นตา
ค่ะ
เท้าเธอบวมมือบวม
นะ หิวบ่อยกินบ่อยกินแบบไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำกินอาหารบ่อย
อือฮึ
กินเอากินเอาแต่ผอมเอาผอมเอาตอนแรกนึก
อืม
อือฮึ
ว่าดี
ค่ะ
นะฮะนะถ้าชีวิตคู่ก็มีปัญหานะฮะเพราะเรื่องเบาหวานเนื่องจากระบบประสาทเรื่องการควบคุมจะเสียไป
อื ม อืมครับ
นะฮะอันนี้เป็นอาการ ทั้งร่วมและอาการเฉพาะอาการเฉพาะคือส่วนที่วง ที่มีอาการร่วมกันทั้งเบาหวานและเบาจืด
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นั้นทำให้เราสับสนในช่วงแรกในบางราย
อืม
แล้วทีนี้สาเหตุของเบาจืดมันคืออะไรครับเพราะถ้าเบาหวานเราก็จะโยงกันไปเราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะดูทั้งอ่านหนังสือฟังทีวีหรืออะไรเงี้ยครับมันเกี่ยวกับเรื่องของอินซูลินอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ popular กว่าก็รู้เยอะ
ใช่ฮะ
กันแต่ว่าเบาจืดเหรอครับ
เบาหวานก็คืออินซูลิน ขาดอินซูลินหรืออินซูลินตอบ ร่างกายตอบสนองอินซูลินน้อยกว่าปกติทำให้น้ำตาลมันคุมไม่ได้
อือฮึ ครับ
แต่เบาจืดเนี่ยเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่รู้จัก
อืม
นะก็เรียกว่า ADH หรือ vasopressin แต่เอาเป็นว่าเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ฮอร์โมนนี้เนี่ยสร้างจาก ต่อมใต้สมองนะฮะซึ่งต่อมใต้สมองก็อยู่ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็มองไปที่จ้องหน้าไปที่เพื่อนเราอยู่ตรงหว่างคิ้วลึกลงประมาณสักไม่เกิน10 เซน
อ๋อทะลุเข้าไปข้าง
อ่า
ทะลุเข้าไปเลยฮะเหมือน
ใน
อือฮึ
กับที่ทางผู้หญิงอินเดียเขาแต้มจุดไว้ตรงตา
อ
อ๋อ
นั่นแหละฮะ
๋อจุดตรงนั้น
มาแต่ลึกลงไป10ประมาณ10นั่นเรียกว่ามันอยู่ใต้สมอง
อ่าฮะ
ค่ะ
อือฮึ
เราถึงเรียกว่าต่อมใต้สมอง
อือฮึ
นะถ้าตามรูปก็เห็นว่าขนาดมันเล็กๆเป็นติ่งสีเล็กๆที่เป็นกลมไว้
อือฮึ
สีชมพูสีส้มขนาดประมาณสัก 2-3 หัวไม้ขีด
เล็กๆตรงนั้น
เล็กมาก
เล็กมาก
ใช่ไหมคะ
น่ะ <laughs> อ่าฮะ
เล็กมากต่อมนี้เล็กมากนะฮะ ขนาดกันประมาณ2 หัวไม้ขีดต่อมแต่ต่อมนี้สำคัญมากเพราะสร้างฮอร์โมนหลายตัว
อือฮึ
ฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือที่เราพูดไปที่ควบคุมระดับ การปัสสาวะของคนเราเขาเรียกวาโซเพรสซินนะฮะนะในรูปก็เป็นสีส้มนะครับนะ
ครับ อือฮึ
จุดเล็ก
ฮอร์โมนเนี่ยมีหน้าที่ก็คือคอยเช็คว่าร่างกายเนี่ยต้องการน้ำ เยอะแค่ไหน
ๆค่ะ
นะต้องการถ้าต้องการเยอะก็จะไปสั่งให้ไต
อ๋อ
ดูดน้ำกลับพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเราขาดน้ำเราก็จะฉี่น้ำฉี่ปัสสาวะลดลง
อือฮึ
อ่า
อือฮึ
เพราะฮอร์โมนตัวนี้ทำงาน
ไม่อยากให้น้ำออกจาก
ครับ
ดูดน้ำถูกต้องดูดน้ำกลับเข้ามา
ร่างกาย
อือฮึ
ไม่ให้ออกไปในกระเพาะปัสสาวะหรือในไต
อืม
นะแต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่ร่างกาย มีฮอร์โมนนี้ลดลงหรือตอบสนองต่อฮอร์โมนนี้น้อยลง
ค่ะ
อือฮึ
ผลก็คือ ปัสสาวะจะมากกว่าปกติ
อ๋อ
ก็คือเหมือน
พูดง่าย
จะขับออกมา
ระบบเขาจะรวนเงี้ยเหรอฮะ
ๆถ้าไม่มีฮอร์โมนตัวนี้คุณจะฉี่โดยที่ปัสสาวะโดยที่คุมไม่ได้
อื
ในฮอร์โมนนี้มีหน้าที่ลดปัสสาวะลงทางอ้อม
ม
หมายถึงว่าเราควบคุมเรากลั้นปัสสาวะไม่ได้หรือยังไง
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการกั้นเกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการดึงน้ำกลับเข้ามา
คะ
ก็คือระบบภายใน
ในเลือด
อืม
ร่างกายเขาแบบควบคุมแบบผิดปกติของเขาไปนั่นเองอือฮึ
อืมคือความรู้สึกเราจะรู้สึกว่าอยากจะปัสสาวะบ่อยๆแบบนี้
ใช่
แล้วคือพอนี้พอปัสสาวะออกบ่อย
อืม
ร่างกายมันก็จะโหย
หิวน้ำ
โหยก็จะหิวปากแห้ง
กระหายขาดน้ำมันก็หิวมันก็จะเป็นอัตโนมัติคราวนี้มันก็จะต่อเนื่องกันไป
ซึ่งอาการพวกนี้เป็นอาการร่วมของเบาหวาน
อ๋อ
อืม
ปัสสาวะบ่อยหิวน้ำเพลีย
ซึ่งคนก็อาจจะสับสน
สับสน
คือถ้าจะแยกก็ต้องไปแยกอาการเฉพาะเบาหวานที่เมื่อกี้คุณหมอบอกใช่ไหมคะที่มีหลากหลายอาการ
แยก ถ้าเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่เวลามาตัวนี้หมอก็จะนึกถึงเบาหวานก่อนเพราะว่าเจอบ่อยกว่า
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่ามีหลายรายที่วินิจฉัยผิดแล้วก็มาพบเอาทีหลังว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไตหรือที่ต่อมใต้สมอง
อ่ะ แล้วอย่างนี้เวลาเราไปตรวจล่ะคะเราจะตรวจยังไงวิธีการตรวจ
การตรวจเนี่ยถ้าสังเกตเวลาเขาตั้งชื่อโรคเนี่ย
ค่ะ
คนไทยตั้งชื่อตรงตรง
อือฮึ
เบาหวาน
เบาความหวานไปหน่อย
เบาหวานก็เพราะว่าเบาคือปัสสาวะ
อืมอ๋อ
เบาออกมาแล้วมันหวาน
อ๋อ
นั้น
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าถามว่าสมัยก่อนเขาทดสอบยังไงคงนึกออกแล้ว
อ่า
<laughs>
นะฮะแบบอีกนึงเบาจืดเพราะว่า เวลาที่มันเบาหวานเพราะว่าเวลาปัสสาวะออกมามันมีน้ำตาลปนออกมาเยอะ
อือหือ
อืม
ชิมแล้วจะหวานแต่อีกอันนึง
อืม
ปัสสาวะเยอะเหมือนกันแต่ไม่มีน้ำตาลออกมาผิดปกติมันก็จะชิมแล้ว
อือหือ
จืดสีก็จะดูใส
อืม
วิธีสังเกตคือหนึ่งถ้าดูปัสสาวะดูสี
ๆดู สี ซึ่งพวกนี้ไม่100%แต่เบาจืดเนี่ยเกือบทุกรายปัสสาวะจะเรียกว่าใสเหมือนน้ำโพลาริสนะฮะ
เหมือนน้ำเปล่าอย่างนี้เลยครับผมและสาเหตุของเบาจืดเป็นจากอะไรครับ
น้ำเปล่าอย่างนั้น
อืม
มาจากกรรมพันธุ์ไหมหรือว่าอยู่ดีๆเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือยังไงครับ
เราแยกออกเป็นคนไข้เป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือต่อมใต้สมองนี่แหละสร้างฮอร์โมนน้อยกว่าที่ควรจะสร้าง
อือหือ
ทำให้เกิดการเก็บกักเก็บน้ำได้น้อยลง
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ มีความผิดปกติที่ไตพูดง่ายๆคือฮอร์โมนมันปกติต่อมนี่ทำงานดีแต่ไตไม่ตอบสนองกับต่อมนี้
อือหือ อืม
แต่เรามักพบในกรณีแรกคือต่อมใต้สมองผิดปกติ
จะเจอที่ต่อมใต้สมองซะโดยส่วนมากแล้วอยู่ดีๆเป็นเลยอะครับหรือว่า
ที่ มากกว่า
อืม
เกิดมาแล้วก็เป็นหรือมันค่อยแสดงอาการหรือยังไงเอ่ย
หรืออุบัติเหตุหรืออะไรเออ
คนไข้กลุ่มหนึ่งเป็นโรคอีกกลุ่มหนึ่งเป็นจากอุบัติเหตุ
อือหือ
โดยส่วนใหญ่ก็เป็นอุบัติเหตุทางศีรษะทางสมองกระทบกระเทือนรุนแรงคนไข้เป็นปัสสาวะเยอะ
อือหือ อ
นะซึ่งกืลุ่มเนี้ยถ้าเกิดขึ้นในโรงพยาบาลไม่ค่อยมีปัญหาเพราะหมอเพราะมันจะสังเกตอยู่แล้ว
ม อือหือ
ค่ะ
แล้วก็จะระวังอยู่แล้ว อีกการหนึ่งก็คือเกิดจากเนื้องอกของต่อมใต้สมองพวกนี้อยู่บ้านก็เป็นแต่ค่อยๆเป็น
อือหือ
นะมีเนื้องอกขึ้นตรงต่อมเล็กๆที่ว่าต่อมใต้สมองที่ขนาดมา 2-3 หัวแม่ขีด
อือหือ
อาจจะใหญ่ขึ้นประมาณหัวแม่โป้งหรือใหญ่มากๆ
อืม
อืม
อาการพวกนี้คนไข้กลุ่มหนึ่งจะมีมาด้วยอาการปัสสาวะเยอะเป็นเบา
อือหือ
อืม
จืด
ค่ะ
สังเกตง่ายๆก็คือกลางคืนหลับแล้วต้องตื่นมาฉี่บ่อยๆทั้งที่
อ๋อ
อ๋อ
กินน้ำไม่ได้เยอะกว่าปกติ
มือร่างกายมันต้องการขับน้ำออกมาเยอะ
อือหือ
ใช่แต่ปัสสาวะจะขึ้นมาเบา
ให้เราสังเกตเองหนึ่งคือสีของปัสสาวะจะใสมาก
ใสมาก
ใช่ไหมคะแล้วก็ปัสสาวะบ่อย
ครับ ปัสสาวะบ่อย
อันนี้คือ
ถูกต้องอันนี้เป็นอาการของเบาจืดแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้องอกของต่อมใต้สมองเนี่ยตามรูปที่เป็นสีขาวๆนะฮะคนไข้อาจจะมีอาการร่วมเช่นตามัวเพราะเนื้อ
มันมีแนวโน้ม
อือหือ
งอกเนี่ยต่อมใต้สมองมันติดกับประสาทตาเราพอดี
อ๋อค่ะ
อืม
คนไข้ตามัว ก็เริ่มแรกลักษณะเด่นก็คือ จะมองตรงๆมองข้างๆไม่เห็น
อือหือ
เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมี คนไข้คนนึงต้องผ่าตัด
อือหือ
ก็
ค่ะ
มาด้วย
เนื้องอกแบบประมาณนี้เหรอ
อาการของเนื้องอกของต่อมใต้สมองขับรถชนบ่อยๆชนมอเตอร์ไซค์บ่อยๆข้างๆแล้วก็บอกมอเตอร์ไซค์ผิด
อ๋อ อือหือ
อ๋อเพราะเราเขาไม่เห็นด้านข้าง
เพราะว่าเขาไม่เห็นเขาเหมือนม้าที่ถูกปิดตาไว้ เขามองเห็นแต่ข้างหน้าชัด
อ๋อ ก็คือรัศมีในการปิดของเขาคือลักษณะของรัศมีการมอง
ถูกครับ ลายสายตามันแคบลง
องศาในการมองเขา
องศา
อืม
จะแคบลง
มองมันไม่แคบมันแคบลงแ
อืม
ค่ะ
ทนที่จะเหลือบตาเห็นก็ต้องหันถึงจะเห็น
ด้วย คนไข้โดยส่วนมากที่มาเจอคุณหมอเนี่ยมีเรื่องของวัยเป็นตัวกำหนดไหมครับว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นเราทำให้เราเจอกับการเป็นเบาจืดเยอะขึ้นไหม
อืม
โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับวัย
อ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นโรคเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเนื้องอกของต่อมใต้สมอง
อือหือ
เนื้องอกนี้ อุบัติการก็มักจะพบในผู้ใหญ่มากกว่าในเด็ก
อืม
อืม
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับชัดเจนว่าอายุเท่าไหร่จะเป็นมากกว่าเท่าหนึ่งแต่ในเด็กเราจะเจอน้อยกว่า
อือหือ
ครับ
อืมครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าไปหาคุณหมอ
ครับ
วิธีการตรวจนอกจากดูปัสสาวะแล้วเขาต้องมีเอ็กซเรย์สมองเพราะดูมันเกี่ยวกับห้องสมอง
อย่างแรกคือต้องวินิจฉัยก่อนว่าเป็นเบาหวานหรือเบาจืด
อือหือ
อืม
คงถึงปัจจุบันคงไม่มีใครมานั่งชิม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการ
<laughs> อ่าฮะ ครับ
ก็จะเอาปัสสาวะนี่ไปตรวจดูนะมีน้ำตาลไหมความเข้มข้นของปัสสาวะเป็นยังไงตรวจเลือดอะไรว่าเป็นการตรวจทางห้องปฏิบัติการซึ่งตรวจไม่ยากค่าใช้จ่ายไม่แพง
อือฮึ อือฮึ อือฮึแล้วทราบผลเร็วเลยด้วยไหมครับ
นะฮะ รอผลได้พวกนี้รอผลได้เลย
อือฮึ
อ๋อ
นะเวลาไปตรวจกับที่ผู้ป่วยนอก
ครับ
ค่ะ
ที่ OPD จะรอได้เลย
อือฮึ
ในรายที่เป็นเบาจืด แน่ใจว่าเป็นเบาจืดปุ๊บส่วนใหญ่หมอมักจะไปมองหาสาเหตุที่เจอบ่อยคือสมอง
อือฮึ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เราก็สแกนสมอง
อืม
ถ้าสแกนสมองบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอบางทีไม่เจอก็ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่มันอาจจะเล็กมากจนเรามองไม่เห็นเขาอาจจะเจาะฮอร์โมนเช็คดูอีกทีหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ อืม
ถ้าแน่ใจว่าเป็นเนื้องอกของต่อมใต้สมอง ก็รักษาที่สมองถ้าเป็นเนื้อไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาจากไตอันนี้รักษายากเพราะไตไม่ตอบสนอง
อืมเพราะ
เหมือนกับคนที่เป็นเบาหวานนะฮะ
ไตโดยส่วนมากถ้ามีปัญหาเนี่ยมันจะคือเรียกว่ามันจะพังไปสักหลายเปอร์เซ็นต์70%แล้วโดยส่วนมากถึงจะค่อยแสดงอาการ
ถูกต้อง ครับครับ
ครับผมนะครับทีนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากไหมครับถ้าฟังดูแล้วแบบหลายคนว่าโอ้โหเบาหวานฉันก็ระวังแล้วนะฉันก็ไม่อยากจะเป็นเบาจืดอีกเขาจะควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงอย่างไรไหมครับ
ค่ะ
ในแรกของเบาจืดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสาเหตุจาก อุบัติเหตุเราคงป้องกันอะไรไม่ได้นอกจากเรื่องป้องกันอุบัติเหตุ
ครับ อือหือ
แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของเป็นโรคถ้าเป็นเนื้องอกของต่อมใต้สมอง อาการต้องสังเกตก็อันนึงก็คือมักจะมีปัญหาเรื่องตามัวหรือผู้หญิงจะมีเรื่องฮอร์โมนผิดปกติ
อือหือ
ค่ะ
ประจำเดือนผิดปกติมีเต้านมมีน้ำนมไหลโดยที่ไม่ได้ท้องไม่ได้ตั้งครรภ์
ครับ ครับ
อืม
นะถ้าใช่จริงการรักษาทางเกี่ยวกับสมองเราก็ผ่าตัดถ้าเราจะมีสไลด์ก็จะมีการผ่าตัดอยู่หลายวิธีเกี่ยวกับต่อมใต้สมองทั้งส่องกล้องไปที่จมูก
อือหือ แต่ในแง่ของสมองนี่ถ้ามีเนื้องอกมันป้องกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ป้องกันโดยส่วนใหญ่ไม่ได้เราได้แต่ตรวจเจอแล้วก็
อืม
ก็ต้องเช็คร่างกาย
รักษาแต่มันเป็นโรคที่รักษาได้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็มักจะหายขาด
หายขาดอ๋อ
อ่า
ครับ
อือหือครับผม
ถือเป็น
ครับก็เป็นวันนี้ทำความรู้จักเพิ่มเติมอีกหนึ่งโรคนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามโรคหลายๆอย่างบอกว่าถ้าเราป้องกันให้มันเกิดกับเราไม่ได้แต่เราดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ก่อนอันนี้ก็น่าจะดีกว่าครับผมขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ อืม ถูกต้อง ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่มีมาฝากกันนะคะที่สำคัญคือหมั่นสังเกตร่างกายตัวเองแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกไปนะคะเมื่อเกิดอะไรขึ้นคือไปหาคุณหมอและใจเย็นๆด้วยเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกันค่ะ